ตอนนี้เรากำลังจะสร้างเพลาลอยนะครับให้เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่โดยการใช้เฟืองของเฟือง L นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยนะครับ หนาทนเหนียวแข็งแรงแน่นอนนะครับ นี่ฮะการยัดไส้ในนะยัดไส้ในเสร็จจับเสื้อมาชนกันแล้วก็เชื่อมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการดามนอกอีก2ชั้นแบบนี้นะครับดามประกบล่างดามประกบบนเพื่อให้แข็งแรงนะฮะ การดามของเราก็จะเชื่อมแบบนี้ครับ จับชนกันเชื่อมขึ้นแท่นกลึงเชื่อมให้เที่ยงตรงนะฮะมั่นใจได้ว่าเพลาลอยของเราเที่ยงตรงแน่นอนแล้วก็แข็งแรงแน่นอนนะครับ ใช้แขนเพลาข้าง32นะครับเส้นนี้นะครับก็จะเป็นเบรกของเบรก L เบรก L ก็เป็นเบรกใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเชื่อมครับ ขึ้นแท่นเชื่อมจะได้เที่ยงตรงนะฮะ มีการยัดไส้ในนะครับ เหล็กที่ยัดไส้ในก็คือประมาณนี้ครับ <laughs> หนา นี่ฮะ นี่คือยัดไส้ในเข้าไปคุณคิดเอาครับความหนาโอ้โห แถมยังเสื้อเดิมอีกแถมยังมีประกบนอกอีกทีนี้เสื้อเพลาหนาถึงเกือบ30มิลเลยครับต้องบอกว่าสุดจริงๆนะฮะเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่แข็งแรงเหนียวทนน่าใช้ครับ หรือจะยัดแบบนี้ครับ <laughs> เหล็กยัดไส้ในนี้ต้องบอกว่าแข็งมากนะครับนะฮะเราทำการยัดไส้ในนะ จับยัดไส้ในมาชนกับตัว แขนของ L ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือเสื้อ L ก็เป็น L ญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกว่าเสื้อเพลาเขา หนาใหญ่แข็งแรงมาก ต่อให้มีความเที่ยงตรงนะครับเพื่อ การใช้งานที่ดี ลูกปืนจะได้ไม่แตกง่าย ล้อยางจะได้ไม่กินในนะครับ เวลาขึ้นเสื้อเพลาใหม่ก็จะขึ้นกับแท่นกลึงแบบนี้เลยนะครับเพื่อความเที่ยงตรงและแม่นยำนะครับ หนาใหญ่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวดามอีกรอบหนึ่งก็ต้องบอกว่าแข็งสุดๆเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ นะครับเพลาลอยแข็งแรงแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นแขน30 31 32 33อะไรก็ว่ามานะครับหรือจะ34 35 36ก็ได้หมดเลย เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถจะผลิตเพลาลอยให้กับเพื่อนๆได้ แท่นกลึงเรายาวถึง14ฟุตครับ โอ้โห พูดง่ายๆเลยว่าจะขึ้นเพลาระดับไหนก็ขึ้นได้ครับนะฮะ ก็สามารถที่จะใช้กับเบรก L ได้นะครับหรือจะใช้กับเบรกเดิมของ All New Revo 5 เกียร์ 6 เกียร์ได้หมดเลยสามารถจะมาผสมผสานกันได้นะนี่ก็เป็นหัวเพลาของ L เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ตัวนี้6น็อตนะครับ นี่ฮะอยากได้แบบไหน จัดให้ได้ครับ เป็นแผงเบรกเดิม หรือว่าจะใช้แผงเบรก L ก็ได้นะครับ เบรกเดิมเขาก็จะมีลูกสูบเดียวเอาไว้สำหรับกางผ้าเบรก มีกลไกเบรกมือเหมือนของเดิม ใส่ ABS เข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกเดิมก็ใส่ ABS ได้ แล้วก็จะเป็นเบรก L เราก็สามารถที่จะใส่ ABS ได้เช่นเดียวกันนะครับ จัดให้ครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้เพลาลอยที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับ อยากได้แขนเท่าไหร่บอกเรามาได้เลยนะครับ ดูนะฮะดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ ว่าเรายัดไส้ในเหล็กหนาขนาดไหน ขนาดนี้ครับ <laughs> ดูครับ หนากว่าเสื้อเดิมแทบจะบอกว่า 2-3 เท่าตัวเลยครับ ใหญ่มาก ดังนั้น เรื่องคดเรื่องงอเรื่องหักนั้นค่อนข้างยากแน่นอนกับเพลาลอยชนิดนี้นะครับ เดี๋ยว ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน และเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทักทายเข้ามาได้ อยากเอาไปใส่รถอะไรนะฮะบอกเราได้ครับ และนี่ก็คือเสื้อเพลา เป็นเสื้อเพลาของเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ใส่เบรก All New นะครับ เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะ นี่ครับ อันนี้เราทำขึ้นมาเอง ยัดไส้ในหนาแข็งแรงเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะเอาไปใส่กับ Big M ได้นะครับ ลำนี้เราทำให้ใหม่เลยเป็นเฟือง L นะ เฟืองใหญ่นะครับ อยากได้เพลาลอยแบบไหนก็ทักทายมาได้นะครับ